ครับสวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมบอยเศรษฐีนาคราชนะครับนี่มาอยู่หน้าภูเขาเลยนะครับ อย่าเพิ่งปิดหนีไปไหนนะวันนี้ผมพูดเกินเลยนะผมมีแพแปลงสวยๆมานำเสนอนะครับเป็นทางเลือกนะไม่ได้ดีที่สุดไม่ดีแล้วครับถนนก็ไม่ดีพูดไว้ก่อนเลยนะครับถนนก็เป็นลูกรังน้ำก็ไม่มีไฟก็ไม่มีแต่ข้อดีก็พอมีอยู่นะครับก็สนใจก็ลองฟังดูอยู่ต่อก็เป็นเป็นเพื่อนกันก่อนแล้วกันนะครับ แปลงที่ผมจะพามาชมเนี่ยนะอยู่ในหุบเขาเป็นโฉนดคุดแดงด้วยนะอยู่ในหุบเขานะครับ แปลงละสองไร่อ่า ยกแปลงสาม แสน แปด นะครับยกแปลงสามแสนแปดเฉลี่ยไร่ละแสน อะไรแสนเก้าเออ เฉลี่ยไร่ละแสนเก้ายกแปลงมีสองไร่ก็คูณเข้าไปนะครับ อ่ะเนี่ยนะครับเป็นโฉนดคุดแดงหมดเลยนะซื้อวันนี้เอาโฉนดกลับบ้านได้เลยเพิ่งรังวัดเสร็จไปด้วยนะครับแปลงนี้อยู่ที่ห้วยกระเจานะเกริ่นก่อนอยู่ที่ห้วยกระเจานะครับความสูงจากระดับน้ำทะเลตั้งห้าสิบเมตรเนี่ยห้วยกระเจาเนี่ย แปลงที่ผมพามาชมเนี่ยมันออกไปเนี่ยประมาณสองกิโลถึงว่าที่ถึงที่ว่าการอำเภอโรงพยาบาลสถานีตำรวจตลาดตลาดประมาณสองกิโลพูดง่ายๆเลยนะครับสิ่งที่ไม่สิ่งที่มันไม่โอเคมันก็มีเป็นถนนอ่ะผมพูดก่อนนะครับเดี๋ยวจะหาว่าผมเชียร์ขายดะอย่างเดียวไม่ใช่นิสัยของผมนะครับไม่ดีก็คือไม่ดีออกไปหนึ่งกิโลเป็นถนนอย่างเงี้ยรับได้ไหม น้ำไม่มีอะ ไฟก็ไม่มีนะครับออกไปถึงเจอสี่เลนก่อนนะครับแล้วก็ไปเลี้ยวขวาไปอีกสักหนึ่งกิโลก็เข้าตลาดนะครับเข้าตัวเมืองภูเขาล้อมรอบนะครับเหมาะกับการซื้อเก็บเหมาะกับการซื้อป่านี่ ให้ดูหมุดก่อน มันแบ่งเป็นทั้งหมดเก้าล็อกนะครับเก้าล็อกเพิ่งรังวัดได้ไม่นานเนี่ยฮะ มีหมดหมดนะครับเก้าล็อกเนี่ยแปลงที่หนึ่งเนี่ยมันจะใหญ่กว่าเพื่อนนิดนึง แปลงที่หนึ่งเนี่ยคือแปลงเนี้ยนะครับ พื้นที่เนี่ย แปดไร่ อยากรู้ว่าเท่าไหร่ก็เอาแปดไร่นะครับคูณแสนเก้าเข้าไปนะครับประมาณล้านกว่าบาทแปลงที่หนึ่งมันอยู่ข้างหน้านะ ไปถึงตรงธงสีชมพูอ่ะนะครับประมาณเกือบ เจ็ดสิบแปดสิบ เมตรอ่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันก่อนนะครับความกว้างก่อนเป็นล็อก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 เข้าไปเลยนะครับ โอ้ <coughs> เจ็บคอขอโทษที เป็นล็อกล็อกไปเลยนะครับ <coughs> มองไกลๆเนี่ยท่านจะเห็นภูเขา เทือกเขาพวกนั้นนะอยู่ที่กาญจนบุรีนะห้วยกระเจานี่ก็อยู่กาญจนบุรีนะครับอยู่ในที่เราหันหน้าออกถนนเนี่ยคือทิศตะวันออกนะครับ ห่างจากกรุงเทพประมาณสักหนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิโลจากเซ็นทรัลเวสเกตผมจับกิโลมานะจากนครปฐมก็ประมาณสัก เก้าสิบเจ็ดกิโลอ่าจากอำเภอกำแพงแสนของนครปฐมก็ประมาณสัก เจ็ดสิบกว่ากิโลนะครับ จากถ้าย้อนกลับไปกาญเนี่ยมันยังไม่ถึงกาญนะมันต้องมาที่นี่ก่อนนะครับไปกาญก็ประมาณอีกสามสิบกิโลนะครับมาไม่ยากครับมาทางนครปฐมกำแพงแสนได้เลย อันนี้เป็นแหล่งน้ำธรรมชาตินะครับแล้วก็มีภูเขาเหมาะซื้อเก็บปลูกป่าครับท่านจะมาอยู่ยังไงอะนะครับหนึ่งกิโลไม่มีเพื่อนบ้านท่านรับได้ไหมล่ะเป็นผมผมก็รับไม่ได้หรอกนะครับผมก็ ซื้อเก็บปลูกป่าเนี่ยพื้นที่เราทั้งหมดให้ดูเทือกเขาเอาละกันนะครับ ปลูกป่าโอเคนะฮะดินมันโอเค เดี๋ยวไปดูความกว้างก่อนความกว้างจะพอๆกันหมดแต่ละแปลงอะนะความกว้างก็ประมาณสัก เจ็ดสิบเมตรกว่านะฮะ หมายถึงว่าความกว้างตรงนี้นะแต่ละแปลงนะ ข้างในเดี๋ยวผมพาชมอย่างละเอียดนะครับ เนี่ยผมชอบบรรยากาศนะมีรถวิ่งผ่านนะไม่ใช่ไม่มีนะครับ นี่ตรงธงชมพูเนี่ย อันนี้เขาเพิ่งมาปรับพื้นที่นะครับตอนแรกมัน มันไม่เรียบไงอันนี้เขาเพิ่งมาเกตพื้นที่ให้เรียบ เนี่ย ท่านดูนะ เดี๋ยวมาดูตรงนี้ก่อนธงชมพูก่อน แปลงแรกมันแปดไร่นะผมบอกไปแล้วต่อไปก็สอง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 หมดเลย นี่นะธงชมพูเนี่ยนะครับ ให้ดูนะ หมุดยังอยู่เลยเห็นไหม เห็นหมุดไหมครับ ตรงเข้าไปเลย เดี๋ยวท่านจะเห็นธงชมพูเต็มไปหมดเลยตรงเข้าไปเลยนะครับมุมมองตรงนี้สวยนะ วิวมันสวยนะครับน้ำเก็บอยู่นะ มาขุดบ่อมาอะไรก็ได้กันหมดท่านดูหุบเขาล้อมรอบอะ เนี่ยตัวเมืองอยู่ตรงเนี้ยเห็นเสาเสาสัญญาณไหม เนี่ยอยู่แค่ตรงนั้นเอง อ่าอันนี้น้ำโอเคนะครับพันความกว้างเนี่ยเห็นไหมเห็นต้องรถออกไปไหมนั่นคือความกว้าง ประมาณสัก เจ็ดสิบแปดสิบ เมตรอ่ะนะ ไปเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะครับ ไปดูบรรยากาศภายในกันว่าเป็นยังไงบ้าง ก็ผมบอกแล้วเหมาะเก็บซื้อเก็บปลูกป่านะครับ อันนี้เดิมๆเลยมันยี่สิบสี่ไร่เล่าให้ฟังก่อนนะ ยี่สิบสี่แล้วเขาก็แบ่งขายนะครับบางคนบอกว่าอยากได้แปลงเล็กๆเขาก็เลยแบ่งเป็นแปลงแรกเนี่ยแปดไร่แปลงที่สองถึงแปลงที่เก้าก็แปลงละสองไร่ เฉลี่ยแปลงหนึ่งมีสองไร่เนี่ยก็ไร่ละแสนเก้าสองไร่ก็สามแสนแปด นะครับค่าโอนออกให้ทั้งหมดนะครับค่าโอนออกให้ทั้งหมด อ่ะไปเดี๋ยวเราเดินกันไป หลักเนี่ยมันจะมียึดตรงธงเป็นหลักนะผมเพิ่งปักธงเมื่อเช้านี้เอง บางทีหมุดเนี่ยมันมีเพิ่มนะครับไม่ต้องไปซีเรียสเอาซีเรียส เหมือนเวทีมวยอ่ะเอาซีเรียสให้มันเป็นเส้นรอบวงพอนะครับ ไปเราเดินกันไปเรื่อยๆตรงนี้เดินยากนะเดี๋ยว จะจะพาเข้าตรงกลางซะหน่อย สนใจก็ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เจ็ด ห้า สอง ศูนย์ เก้านะครับ ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เจ็ด ห้า สอง ศูนย์ เก้า เห็นเทือกเขาไหมเนาะ ผมถึงพยายามให้มองข้อเสียก่อนไม่ใช่เดี๋ยวจะกลายเป็น บอกแต่ข้อดีไม่ใช่นะครับ ไป อันนี้คือสาธารณะนะครับอันนี้คือสาธารณะ แล้วก็เส้นข้างตรงนี้คือสาธารณะนะครับในโฉนดส่วนใหญ่จะติดเส้นข้างนะครับ ส่วนใหญ่จะติดเส้นข้าง เนี่ยติดเส้นข้าง อ่ะไปเลย ผมเกริ่นก่อนนะโฆษณาพ่วงนิดนึง ข้างๆมีอีกสิบเอ็ดไร่นะมีอีกสิบเอ็ดไร่ติดกันเนี่ยติดกันตรงเนี้ย ราคาเดียวกันก็คือไร่ละแสนเก้าบอกไว้ก่อนยกแปลงนะครับ เกริ่นไว้ก่อนบอกไว้ก่อน อุถ้ามองไปเนี่ยท่านจะเห็นธงชมพูเต็มเลย อันนี้อยู่ในรัศมีแปลงแรกอยู่นะครับ ไปดูแปลงอื่นเรื่อยๆกัน มองตรงนี้มันมองไม่ค่อยเห็นนะถ้าไปอยู่เส้นนู้นนะสวย ไปอยู่เส้นนู้นดีกว่า เพราะว่าท่านจะได้มองเห็นไง ถ้าเกิดมาอยู่ตรงนี้ป่ามันมองไม่ค่อยเห็น บางทีภูเขาอะสังเกตไหมอยู่ใกล้เกินไปก็ไม่สวยต้องไปไกลๆนิดนึงนะครับ ผมเลือกไปเดินเส้นนู้นนะ อันนี้ที่พูดนะผมอยู่ในพื้นที่ของแปลงแปดไร่อยู่นะครับ อยากรู้ว่าแปดไร่ที่ผมยืนเท่าไหร่ก็เอาแสนเก้าคูณไปแล้วกันจำง่ายๆอะไรละแสนเก้าอ่ะเออจำแค่นี้ครับ เดี๋ยวผมพูดแล้วพาท่านงงไง เทือกเขาไกลๆนะฮะอันนี้คุดแดงนะครับคุดแดงโฉนดคุดแดงเลย นี่ท่านจะได้เห็นความโล่ง ไปมองตรงนู้นมันอับ แต่ตรงนู้นมันติดถนนมันเดินง่ายไง ตรงนี้มันจะเดินยากนิดหนึ่ง ส่วนใหญ่ท่านซื้อปลูกไม้ต้นใหญ่ได้นะครับปลูกป่าได้นะครับ ขุดบ่อได้อะไรได้หมดอะยกเว้นมาปลูกบ้านไม่เห็นด้วยครับ มันจะดูแบบน่ากลัว ผมมุ่งไปมุมตรงนั้นเลยนะ เสาตรงนั้นเลย เพิ่งมาปักธงมาเช้าเองปักเองนะครับมาปักเอง อันนี้เขาล้างวัดไปเมื่อเดือนที่แล้วครับ เนี่ยผมหมุนตัวนิดนึง ท่านเห็นเสาสัญญาณทีสัญญาณนี่นี่ไหมล่ะเสาสัญญาณแล้วกัน นั่นแหละตัวตลาดเลย ผมมีคลิปอีกหนึ่งคลิปนะที่พาจากตลาดเข้ามาเลย ท่านจะได้ประติดประต่อกันไงว่าเออมันเป็นยังไงบ้าง อันนี้เขาเพิ่งมาเกตไถให้มันโล่งไง เนี่ยแปลงที่บอกมีอีกแปลงหนึ่งโฉนดสิบเอ็ดไร่นี่อยู่ติดกันนะครับสิบเอ็ดไร่ ไร่ละแสนเก้า ก็เป็นสี่เหลี่ยมนะครับ แถวนี้บรรยากาศก็โอเคนะ โอ้สูงกว่าระดับน้ำทะเลตั้งห้าสิบเมตรนะครับ น้ำไม่ท่วมหรอกครับ ไปเดี๋ยวเราไปเดินมูดูมุมนั้นกัน มันจะได้โล่งๆ เดี๋ยวผมจะหมุนตัวให้ดูให้ผมไปถึงธงสีชมพูนั้นก่อน คิดว่าเป็นรายการพาเที่ยวแล้วกันนะไม่ได้มุ่งขายแล้วครับเป็นแค่ทางเลือก โอ้ที่แบ่งล็อกตรงนี้มีเยอะแยะครับอันนี้เข้าแบงค์ยากนะบนที่เปล่านะครับ <coughs> แล้วก็ขายสด ไม่ได้ผ่อนครับ ช่วงนี้ที่ขายผ่อนเพียบเลย ท่านมองไปไกลๆเห็นไหมมีแต่ธงสีชมพูเต็มไปหมดเลย ต้องลองมาชมครับ ผมก็ว่าราคามันก็ ก็ไม่ถูกก็ไม่แพงอะนะ โอ้ถูกกว่านี้ก็ไม่รู้จะ <laughs> ไม่รู้สิครับพูดไม่ได้ครับหลายอย่าง ทุกหลักมีหมดหมดครับบางทีดินมันกบ ฝนตกไงดินมันกบมีหมดครับ ต้องมาเขาเรียกอะไรแหวกหน้าดินกันดู เนี่ยนะเห็นไหมท่านมองไกลๆเห็นธงไหม เต็มเลยเดี๋ยวพาเดินไป เนี่ยไปถึงธงนู้นเลยอ่ะ นี่คือความกว้างดูภูเขาดูวิวเอา นี่เขาลูกนี้มีเสน่ห์นะ นี่สิบเอ็ดไร่นี่เห็นไหมที่ผมบอกอะ สรุปง่ายๆคุยใหม่ ทั้งหมดเนี่ยจะกี่แปลงก็ไม่รู้ไร่ละแสนเก้าเอาง่ายๆตรงนี้สิบเอ็ดไร่หนึ่งโฉนดนะครับแต่คนละโครงการกันนะ แต่ที่อยู่ข้างหน้าท่านเนี่ยอยู่ในโครงการเดียวอยู่กันหนึ่งในเก้าล็อกเนี่ยแปดไร่นะครับ แล้วที่เหลือจากนี้ไปแปลงละสองไร่ อ่า แปลงละสองไร่แล้วนะ จากธงเนี่ยไปถึงธงนู้น ไปเดินดูกัน ไปดูที่ไอ้สองไร่สามแสนแปดมันเป็นยังไงบ้างราคานี้ไม่ลดแล้วนะครับราคาตายตัวนะครับราคาต่อหน่วยตายตัวนะครับ ถ้าหวังลดมาต่อแล้วเดี๋ยวจะเสียเวลาเดินทางท่านนะครับผมพูดกันอย่างนี้เลยเนาะ อ่ะไป มีหอบครับ ที่มันเป็นที่มันไม่ใช่มันก็คือโฉนดเนี่ยแหละมันหมายความว่าที่มันไม่ได้เรียบไงมันมีสูงมีต่ำอะนะ ตามสไตล์ของพื้นที่ ท่านจะต้องชมพื้นที่จากในตัวเมืองที่ผมขับรถพามาก่อนนะแล้วท่านจะรู้ว่ามันเป็นยังไงอะนะ ไม่งั้นเดี๋ยวท่านจะจินตนาการแล้วก็มโนไปผิดผิดผิดทางไง อ่าเนี่ยเห็นไหม ไปถึงธงอ่ะท่านต้องมาดูนะบางทีธงมันซูมไม่ได้ผมซูมไม่ได้ กล้องอันนี้ผมซูมไม่ได้มั้ง ไม่เนี่ยได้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 เห็นไหม เห็นธงชมพูเต็มเลยไหม มีมอเตอร์ไซค์ขับมาด้วยเห็นไหม เนี่ย ก็ลองดูนะครับ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับท่านเป็นแค่ทางเลือกนะ ไม่ได้บอกว่าดีที่สุดนะครับบางทีแบ่งล็อกมีเยอะแยะ ใกล้กรุงเทพก็มีอะไรก็มีอยู่ที่ความชอบนะอันนี้คน ที่จะชอบอันนี้คือคนที่ชอบธรรมชาตินะครับ เห็นไหม อันนี้เข้าสู่แปลง แปลงที่เท่าไหร่เราจำไม่ได้ เป็นแปลงๆไปเลยอ่ะ มีหมุดหมดแล้วครับ มีหมด เห็นไหมมันมีรถวิ่งตลอดนะครับเห็นมันเป็นอย่างนี้มันก็มีรถวิ่งตลอดนะ อ่าดูเอาดูวิวภูเขาเอา ไปเดินกันไปเรื่อยๆผมเดินยากเพราะผมเดินแนวนี้ไงมันเดินยาก เขาปลูกมันนะอันนี้คือมันสำปะหลังนะ อันนี้ผมเดิน ปกติแนวนี้เขาจะปลูกแนวนี้ไงผมเดิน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 สวนแนวเขา มันเลยเหมือนต้องผ่านลูกคลื่นอ่ะขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลง แต่เดี๋ยวพอตรงนู้นปุ๊บจะเป็นแนวยาวละ สนใจก็นัดหมายล่วงหน้าหนึ่งวันนะครับเจอกันที่ ที่หน้าโรงพยาบาลก็ได้หน้าโรงพยาบาลเลาขวัญนะนะไม่ใช่เลาขวัญห้วยกระเจ้าเออ ไปเลาขวัญติดกัน อำเภอมันติดกันครับ ไปจนติดนิสัยพูดแต่ต้องอำเภอนั่นละ อันนี้ห้วยกระเจ้า กาญจนบุรีนะ อ่าเห็นไหม เนี่ย สองไร่สองไร่สองไร่ มีหอบครับมีหอบ เห็นปะ โฉนดอยู่ที่มือผมนะแปลงนี้นะครับ ผมเก็บไว้เองเจ้าของ มอบอำนาจนะครับในการโอนการโอนอะไรต่างๆให้หมดนะครับ เพราะท่านไม่มีเวลานะครับราคามันก็เลยตายตัวไง ไร่ละแสนเก้า ดินเป็นดินร่วนปนทรายนะครับ หอบหน่อยนะคลิปนี้ครับเดินยาก เดินยากเดินเหนื่อย มันไม่เป็นสี่เหลี่ยมเป๊ะนะแต่ละแปลงนะครับต้องดูกันนะครับต้องมาดูกัน ใครสนใจเดี๋ยวผมส่งระวางให้ดูนะ โอ้เหนื่อย ไปเดินกันไปเรื่อยๆ ถ้ามาดูเนี่ยผมยึดที่ปักธงนะครับมันมีบางเสาที่เป็นหมุดแต่ไม่มีธงนั้นคือระหว่างกลางนะครับ เดี๋ยวจะงงไง ฝั่งนี้เนี่ยตรงเป๊ะเลยนะ แนวด้านหลังแนวตรงไงฮะด้านหน้ามันจะมีเว้าบ้างนะ ในโฉนดอะนะ ต้องขอประทานอภัยผมไม่อยากหายใจแรงไม่อยากหอบ แต่สังขารมันไม่สู้ครับ มันไม่ไหว <laughs> เหนื่อยครับ เห็นไหมมีธงตลอด ทั้งสี่มุมอ่ะเหมือนเวทีมวยนั่นแหละครับมีธงตลอด เห็นไหม ฝั่งนู้นก็มีนะครับ เห็นหมุนตัวเห็นไหมล่ะเห็นวิวไหม ใครชอบหุบเขานี่เหมาะเลยนะครับ อ่ะไป นี่อันนี้ก็มีหมุด ตรงธงมีหมุดหมดแล้วครับ ไปเดินที่เราผมไปเดินที่คนอื่นเขา เห็นไหมเห็นคนเสาไหม เนี่ยแล้วก็ตรงไปตรงนู้นเห็นไหม ใครจะมานี่ผมแนะนำเดินเส้นนู้นนะครับเส้นนี้เดินยากเดินเหนื่อย อันนี้โฉนดคุดแดงจะๆเลยนะครับ ไม่ใช่สปกไม่ได้บุกรุกป่าเปิดอะไรทั้งนั้นนะครับ ใครสนใจมัดใจมัดจำสองหมื่นนะ จะมาชมก่อนแล้วมัดจำหรือมัดจำแล้วมาชมก่อนแล้วแต่นะครับ สิบห้าวันโอนนะครับอายุสิบห้าวัน โอ้ธงปลิวเต็มเลย ไปอย่างอันเนี้ยเสาตัวนี้มันอยู่ในระหว่างกลางไงนะครับมีหมุดด้วยเดี๋ยวจะงงนะครับ ต้องดูโฉนดพวกนี้ต้องดูโฉนด วันนี้ผมใส่ไมค์แบบขยายเสียงไง ขยายเสียงหอบ อ่ะ ยังไม่สุดครับ ไปเรื่อยๆอันนี้เป็นนานะนาปีนะ ส่วนใหญ่เขาทำนาปีผมบอกแล้วนะหันหน้าออกถนนเนี่ยถนนใหญ่นะ ที่ตะวันออกนะครับ มีน้ำขังด้วยเห็นไหม อันนี้แปลงที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้ เดี๋ยวผมส่งระวางให้ชมนะครับถ้าสนใจนะ เนี่ย เห็นหมดไหม ตรงท้ายอ่ะอ่า มีเรื่อยครับ ยังไม่จบครับไปเรื่อยๆ พื้นที่เต็มมันยี่สิบกว่าไร่อ่ะ ยี่สิบสี่ไร่อ่ะแล้วเขาแบ่งกันนะ เปิดว่าผมเปิดขายวันแรกยี่สิบเอ็ด เดือนเจ็ดนะครับยังอยู่ครบทุกแปลงนะ จากนั้นไปก็คอยเช็คเอาแล้วกันครับ ที่เราขวัญนี่ปิดการขายไปหมดแล้วนะหลายแปลงนะฮะแปลงหนึ่งไม่รู้กี่ไร่ก็ปิดหมดแล้ว อันนี้ก็จะมาเปิดที่ห้วยกระเจ้าต่อนะครับ ข้างๆเขาทำนากัน คลาสสิกมากทุ่งนาอยู่ วิวภูเขาไกลๆอ่ะนะ ก็ลองดูนะครับ ผมต้องบอกไงซื้อปลูกบ้านไม่เหมาะหรอก โอ้เหนื่อย เห็นไหมฝั่งนู้นก็มีหมดนะครับ นี่ผมพาเป็นเส้นล็อกวงใหญ่นะ ซื้อแล้วมาปลูกป่าทิ้งไว้ก็ได้ น้ำไฟนี่ไม่รู้จะมาเมื่อไหร่ผมก็ไม่รู้นะตอบไม่ได้แล้วครับ ไม่กล้าขายฝันครับ ขายแล้วมันไม่ได้เราจะเสียกัน อ่ะป้ายอยู่ที่แปลงที่แปดแล้วมั้ง เจ็ดหรือแปดเก้าอะไรช่วงนี้นะฮะ อ่ะเนี่ย มันไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวนี้ผมเดินไกลๆเหนื่อยจัง เพราะว่าพื้นที่มันไม่ค่อยโอเคไม่ได้เรียบไงครับ เป็นหลุมเป็นบ่อบางทีมันต้องใช้กำลังสูง อันนี้เดินยาก เดี๋ยวเราเดินอ้อมกัน ไอ ดี ไลน์ผมนะ S I B O Y แปด นะครับ กดแอดเพื่อนไปด้วยกันเผื่อไว้ติดตามกันนะนะ เนี่ยไกลไหมล่ะ <laughs> โอ้หอบหอบหอบ ไป ใครชอบกดเลขหนึ่งให้ด้วยนะครับ ใครชอบกดหนึ่งคอมเมนต์หนึ่งให้ด้วยนะครับ เป็นขวัญและกำลังใจกันนะนะ พื้นที่มันไม่ได้อ้อมนะ วันนี้มีเห็ดด้วย เห็ดอันนี้เก็บแล้วตำรวจไม่จับนะครับอยู่ในที่เรานะครับ ไม่ต้องกลัว ที่มันไม่ได้อ้อมแต่ผมเดินอ้อมเองมันเป็นป่านี่มันมาอยู่ตรงนี้ นี่ โอ้โห มีหอบทั้งป่าครับ ไม่อยากหอบแล้วครับแต่ มันก็ต้องให้ร่างกายมันเดินต่อได้ไง อายุเยอะขึ้นแล้วมั้งครับ ร่างกายสังขารไม่ค่อยสู้ดี อันนี้พุทรา ข้างหน้าเนี่ย นี่ยังไม่จบนะ ตรงกันไปเรื่อยๆนี่ยังไม่จบนะครับ ผมโดดละเก้าล็อกเรียงกันเลยอะ มีล็อกแปดไร่อยู่ข้างหน้าอันเดียวที่เหลือก็สองไร่หมดนะนะ ไปเดี๋ยวไปเดินดูด้านท้ายกันก่อน อันนี้อยู่ล็อกที่แปดแล้วนะ เดี๋ยวก็เก้าแล้วครับ มีหอบมีหอบ เนี่ย เห็นเสาสัญญาณไกลๆไหมเนาะนั่นกันในอำเภออำเภอนะครับที่ผมบอกอะ ปลูกมันสำปะหลังก็หมดผืนน่ะ แปลงเนี้ยนะ อ่ะถึงหลักสุดท้ายละ ไปไปดูหลักสุดท้ายกัน มันซ่อนอยู่ในป่า มันอยู่ตรงนี้ อันนี้จะต่ำหน่อยนะ นี่มันอยู่ตรงนี้นี่ธงชมพูนี่เห็นไหม หมุดก็มีครับ สรุปง่ายๆสีบางทายเห็นไหม มันเป็นเส้นตรงฝั่งนี้มันเป็นเส้นตรงเลย อ่าส่วนอันนี้ก็คือขอบเขตแปลงสุดท้าย เนี่ย นี่คือขอบเขตทั้งหมด ส่วนไอ้ ฝั่งนู้นมันจะมียักย้ายถ่ายเทบ้างก็เดี๋ยวเราไปดูโฉนดไปดูระวางกัน ไม่อยากหอบเหนื่อย วันนี้รีวิวแปลงใหญ่ๆทั้งนั้นเลยอะ ไม่มีเอฟเฟกต์นะครับ มีแต่รีวิวแบบธรรมชาติธรรมชาติ ภูเขาภูเขาเสน่ห์ไหม มันมีเสน่ห์ครับ ที่ดินติดภูเขาวะนะ เนี่ยอันนี้รอบข้างนะ รอบข้างเลยจะเป็นอย่างเงี้ย เห็นไหมเป็นสูงเป็นเนินเป็นโคก ร้อยร้อยกว่ากิโลจากกรุงเทพ โอเคปะล่ะถ้าโอเคก็ลองดู อยู่ที่คนชอบนะฮะคนไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับอยู่ที่คนชอบแนวนี้นะครับ คนที่ไม่ชอบก็ ก็ก็ก็เลือกที่ท่านชอบอะไรกัน มันตอบยากครับ แต่ละแปลงมันอยู่ที่ความชอบส่วนบุคคลครับ <coughs> ราคาก็แสนเก้าต่อไร่ อ่ะไป ไปถึงตรงนี้ อันนี้ก็ทำนากัน เป็นนาปีนะครับรอน้ำฝนนะ รอน้ำฝน นี่มาถึงตรงนี้ ถนนที่ผมยืนอยู่ในสาธารณะนะครับ สาธารณะ นี่ถึงตรงนี้ สาธารณะมาสุดเขตเราเนี่ย สาธารณะหมดเลยในโฉนดเขียนชัดเจน นี่ผมอ้อมมาอีกด้านแล้วนะมาอีกด้านหนึ่งละ ไป ถนนกว้างเหรอ ประมาณสี่เมตรสี่เมตรกว่า ตีไปสี่เมตรห้าสิบก่อนนะประมาณก่อนนะครับ แต่มันมีป่าไม้ข้างๆนี้ด้วยไงเดี๋ยวจะมองว่าไม่ครบ อันนี้คือสาธารณะนะครับในโฉนดชัดเจนไม่ใช่ที่ตาบอดเพราะฉะนั้นท่านไม่ต้องกลัว เนี่ย อีกมุมมองอ่าเป็นมุมมองอีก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 ด้านหนึ่ง ที่มันจะโค้งๆด้านนี้นะแต่ยังไงก็สองไร่เป๊ะครับ มันจะเฉียงบ้างอะไรบ้างก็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 ตามสภาพ ที่ไม่ได้สี่เหลี่ยมเป๊ะนะครับมีเฉียงมีทะแยงบ้างแต่เส้นที่ผมเดินตอนแรกเส้นนู้นอะ ตรงเลย ถนนอยู่ตรงนี้นะ นี่นี่ถนนอยู่ตรงนี้ รถเข้าได้ครับกลับรถได้ แต่ถนนไม่ได้มันก็เป็นถนนดินน่ะนะ ไม่ได้บดอัดไม่ได้อะไรนะครับน้ำไม่มีไฟไม่มีรั้วไม่ได้ล้อมฟรีครับต้องพูดไว้ก่อนเดี๋ยวเออเอาราคานี้ก็ได้ล้อมรั้วฟรีหน่อยไม่ได้ล้อมครับเจ้าของท่านไม่ได้ล้อมให้นะครับราคาขายตามนี้เลย ต้องพูดดักทางก่อน นี่นี่นี่ตรงนี้ เนี่ยอย่างอันเนี้ย เดี๋ยวให้ดู ก็ตรงเลยฮะ เนี่ยก็ตรงไปหาอันนู้นอ่ะฝั่งนู้นก็มีธงหนึ่ง เนี่ยอย่างเงี้ยตรงนะครับ อันอื่นอาจจะมีเฉียงบ้าง แดดออกอีกแล้ว เมื่อกี้ล่มๆมีแดดอีกแล้ว แค่เดินลำพังนี่ก็เหนื่อยแล้วครับ ไม่ได้บ่นนะเดี๋ยวหาเอ้ยคุณจะรีวิวแล้วคุณมาบ่นพร่ำบ่นอะไรต่างๆ ธรรมชาติครับ ธรรมชาติ ธรรมชาติการรีวิวไง มันก็มีเหนื่อยบ้างอะไรบ้างนะ อ่ะอย่างนี้หลักนี้ไม่ใช่แต่มันมีในโฉนดเขาก็ปักไว้นู่นเป็นหลักที่มีธงสีชมพูนู่น อ่าเห็นไหมฮะ ใต้หลักก็มี มีหมุดเหมือนเดิมแต่ดินมันกบ อันนี้ก็ตรงไป เห็นไหมมันก็จะดูไม่ยากหรอกครับ ไป โหความกว้างเนี่ยนะโดยเฉลี่ยก็ มันไม่แน่แต่ละผืนนะหกสิบเมตรบ้าง ห้าสิบเมตรบ้างเจ็ดสิบเมตรบ้างมันไม่แน่ครับมันตอบยาก เรากำลังจะเดินออกกันไปเรื่อยๆ หน้าแล้งเหรอถามมาร้อนไหมมันก็ร้อนบ้างแหละครับธรรมดาครับ อะไรที่มันสูงกว่าน้ำทะเลเยอะๆมันก็ต้องมีร้อนบ้างอะเนาะ ธรรมดา แถวนี้เป็นหุบเขาไง แต่มันก็อยู่หุบเขาอยู่ใกล้เมืองอะเนาะ อ่าจะถึงละเนี่ยที่ตะวันออกเนี่ยตรงหน้าท่านเนี่ย ดวงอาทิตย์แสงอาทิตย์พระอาทิตย์ขึ้นหลังภูเขาเนี่ยเออ อ่า ห้วยกระเจาจริงๆมันก็ไม่ได้ไกลมากหรอกห่างจากอำเภออู่ทองสุพรรณนี่ก็แค่สามสิบกิโลเองเนี่ย แล้วก็ตรงไปเห็นไหม มองเดินฝั่งนี้มันจะง่าย ถ้าท่านไปเดินฝั่งนู้นมันจะเดินดูยาก ฝั่งนู้นมันถึงเป็นเส้นตรงไงแต่มัน มันไม่ไม่มีถนนไงมันเดินดูยากไงครับ ปลูกบ้านไม่ได้นะครับพยายามจะบอกอยู่ มาปลูกป่าปลูกอะไรได้หมดนะครับปลูกป่าก็ปลูกในช่วงฝนตกแล้วกันอย่าไปปลูกช่วงฤดูแล้งมันก็จะตายหมดนะครับ ดินเป็นดินร่วนบนทรายอ่ะนะ ถามว่าทุเรียนได้ไหมทุเรียนก็ได้แต่มันไม่ค่อยดีแล้วมั้ง มันไม่ใช่ร้อนแบบภาคตะวันออกอ่ะมันร้อนดินทรายร้อนที่นี่มันร้อนอ่ะ มันไม่ได้ร้อนชื้นนี่มันร้อนแห้งอ่ะ ปลูกป่าจะดีกว่าครับปลูกต้นไม้ต้นอะไรใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะพยุงอะไรหลายๆอย่างนะครับ ก็อยู่ที่ท่านดูแล้วกัน ประดู่หรืออะไรมันไม้เศรษฐกิจมันมีเยอะช่วงนี้เนาะ ไปทองชมพูนะ ภูเขาลูกนี้ยังอยู่กับเราตลอดครับ นี่ พอมาตรงนี้ปุ๊บ ดูโคนหลักดิโคนหลักก็ยังมีหลักตลอดนะมีหมุด แล้วก็ตรงไป เห็นไหม ไอ้ตรงนี้อาจจะแคบนิดนึงแต่ยาวคือมันเสียกันอยู่อย่างหนึ่งคือถ้าหน้ามันกว้างอีกอันจะแคบอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้จัตุรัสนะครับเนี่ยอย่างแปลงเนี้ยน่าจะยาวติดถนนแต่ด้านนู้นก็จะแคบหน่อยนึงนะครับ แต่รวมแล้วก็สองไร่เป๊ะ ไปเดินไปเรื่อยๆ ถนนขับเข้ามาได้นะครับอาจจะแรลลี่นิดนึงตรงนี้นะครับ แต่ขับเข้าได้ คือทางฝนน้ำมันไหลผ่านไง ขายตามสภาพเดิมๆอ่ะ นี่คือสาธารณะนะครับพยายามจะบอก เดี๋ยวคิดว่าตาบอดอีก ฝนมาแล้วครับมืดเลย เนี่ยตรงนี้มันจะโค้ง อ่าที่มันจะโค้ง กล้องสั่น วันนี้กล้องสั่น แล้วก็เสียงหอบเยอะ ขอประทานอภัยครับ พื้นมันไม่เรียบ บางครั้งผมเดินรีวิวนี่ผมใส่ไอ้โม่งนะหายใจทางปากอะ ทางจมูกไม่ทัน นี่มาตรงนี้ครับ นี่คือถนนนะนี่นี่นี่ อันนี้ก็ตรงไปอันนู้น เนี่ยตรงนี้ถนนโอเคหน่อย นั้นหุบเขา จะถึงจุดเริ่มต้นแล้วครับ ผมมักจะดีใจเสมอตอนที่จะที่ที่จะจบคลิปนะครับ มันเหนื่อย <laughs> แต่เห็นท่านท่านใดถ้ามีรอยยิ้มมีความสุขจากการชมของผมก็ฝากกดเลขหนึ่งให้หน่อยละกันนะครับ กล้องสั่นแน่นอนละดิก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 เวียนหัวเลยละแปลงเนี้ย เนี่ยตามมา เกือบแล้วครับ นี่ หมุนตัวหน่อย จะได้เห็นวิว เนี่ยตลาด ไป ที่เห็นมีเสาอีโดอีกเสาหนึ่งที่ไม่มีธงนั้นไม่ได้ขวางถนนนะครับถนนมันโค้งหน่อยนึง ถนนมาทางนี้ อันนู้นฝั่งนู้นก็เป็นถนนทางเข้าของเขานะฮะไม่เกี่ยวกันนะครับ ของเรานี่ติดที่ของเราตลอดนี่ นี่คือถนน ยอมรับว่าถนนมันไม่ได้ดีอะไรมากมายนะครับแต่เข้าได้ นะ อันนี้เรามาสู่แปลงแรกๆแล้วละ ถนนมันก็กว้างอยู่เหมือนกันนะครับที่ผมดูนะ อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับอันนี้เขาทำทางเข้าของเขาเอง คนละเรื่องกันนะเดี๋ยวท่านจะงงเอ๊ะทำไมถนนไม่ติดติดครับของเราติด อันนี้ผม ขอมาเดินถนนเขาหน่อย อ่ะลองดูนะครับผมทวนใหม่ไร่ละแสนเก้านะครับแปลงแรกๆเนี่ยแปลงข้างหน้าท่านเนี่ยแปดไร่นะครับแสนเก้าแล้วต่อไปก็ไร่แปลงละสองไร่สองไร่สองไร่ไม่ได้แบ่งไปกว่านี้แล้วนะฮะเล็กสุดคือสองไร่นะครับ แสนเก้าคูณสองสามสิบแปดสามแสนแปดครับ คุดแดง